ฉันยกให้เธอเป็นแฟนดีเด่น
พร้อมเนี่ยยังไม่รู้หรอกนะว่าฉันจัดงานให้เขาอะ
จัดการเรื่องส่วนตัวให้เรียบร้อย
ผมไม่โง่เลือกผู้หญิงแบบนี้หรอกครับ
เรามาแลกไลน์กันหน่อยไหมคะ
น่ารำคาญจริงนะครับ
อย่าให้ใครมาทำร้ายเธอเด็ดขาด
มาเลยจ้า เลขเข้ามาเลยจ้า ร้านป้าใหม่ๆสดๆเปิดแล้วนะจ้า
แน่ใจนะว่าเป็นคนนี้
ครับนายคนนี้แหละครับที่เคยช่วยครอบครัวของนายไว้ เธอชื่อดารุณีครับ
ถ้างั้นก็ฝากดูแลความปลอดภัยของเธอด้วย อย่าให้ใครมาทำร้ายเธอเด็ดขาด
แล้วพร้อมเนี่ยก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการแล้วนะต่อไปนี้เนี่ยจะมีแต่ช่วงเวลาดีๆเข้ามาในชีวิตของเราวันนี้เนี่ยฉันตั้งใจจัดงานให้พร้อมเต็มที่เลยนะ
จ้ะ ฉันยกให้เธอเป็นแฟนดีเด่นที่อุตส่าห์จองห้องอาหารที่หรูและแพงขนาดเนี้ยเพื่อฉลองวันเกิดให้แฟนตัวเอง งานเนี้ยเธอคงทุ่มสุดตัวเลยสินะ
แกจะว่าฉันโชคดีก็ได้นะก็เป็นเพราะแกนั่นแหละแกอุตส่าห์ให้ส่วนลดพนักงานกับฉันไม่งั้นเนี่ยฉันคงไม่ได้มาจัดงานที่นี่หรอกฉันคงได้ไปจัดงานข้างถนนนู่นแล้ว
ดาเขาถามหน่อยสิ เงินที่เธอมาจัดงานวันนี้ คงเป็นเงินที่เธอขายปลาไปสินะ ถามจริงเหรอดาหมดไปเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะหลิวเรื่องแค่นี้เองไม่ใช่ปัญหาสำหรับฉันหรอกแต่ว่าพร้อมเนี่ยยังไม่รู้หรอกนะว่าฉันจัดงานให้เขาอะ งานเดี๋ยวฉันเนี่ยขอไปโทรหาพร้อมก่อนนะจะได้นัดเจอกันที่นี่เลย
จ้า ฮัลโหลส้มนี่ แกรู้ข่าวว่าแฟนของดาเขาอะไปสานสัมพันธ์กับผู้หญิงอื่น เอาไงดีอะกูควรบอกดาดีไหม
ฉันก็ไม่รู้อะแกแต่ว่าดากับแฟนเนี่ยมันก็คบกันมาหลายปีแล้วนะ เมื่อก่อนเนี่ยเพราะมันเงินเดือนแค่ไม่กี่บาทเองแต่ดาเนี่ยได้เงินเดือนเยอะกว่าแต่ทั้งสองคนก็อดทนจนประสบความสำเร็จและมีทุกวันนี้ได้ แต่ถ้าเรื่องที่เธอพูดเป็นเรื่องจริงแล้วก็ แอบสงสารดามันอยู่นะ
ส้มไว้วันหลังค่อยคุยกันนะ
เป็นไงบ้างพร้อม
สวัสดีครับผู้จัดการผมต้องขอบคุณผู้จัดการมากเลยนะครับที่ช่วยโปรโมทให้กับผมจนผมเนี่ยได้เลื่อนตำแหน่ง
เพราะว่านายเก่ง ขยันแล้วก็อดทน ฉันคิดว่านายเหมาะกับตำแหน่งนี้อ๋อแล้วอีกอย่าง คือฉันอยากจะแนะนำน้องสาวของฉันให้นายรู้จัก ใครเหรอ แฟนนายหรือเปล่า
เปล่าครับ
ที่ฉันเลื่อนตำแหน่งให้นายเพราะอยากให้นายดูแลน้องสาวของฉันให้ดีแล้วอีกอย่าง จัดการเรื่องส่วนตัวให้เรียบร้อย
พูดตรงนะครับผู้จัดการผมไม่โง่เลือกผู้หญิงแบบนี้หรอกครับเพราะว่าผู้จัดการเชิญด้านในดีกว่าครับ
มากันแล้วเหรอคะ
แล้วนี่วิรอพี่นานไหม
ไม่นานเลยค่ะ
เดี๋ยวนายนั่งนี่นะ
ผู้จัดการครับเมนูอาหารครับ
พี่ชายของฉันเนี่ยบอกว่านายเก่งมากๆเลยนะ แต่ฉันเนี่ยสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง นายก็อายุไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ นายไม่มีแฟนจริงเหรอ
จริงสิครับ วันๆผมทำแต่งาน ไม่มีเวลาไปหาผู้หญิงหรือว่าไปจีบใครเลยครับ
แต่ทำไมมีคนบอกฉันล่ะคะว่า นายมีแฟนแล้ว แล้วแฟนของนายเนี่ยขายปลาอยู่ในตลาดนี่
พร้อม ที่วิพูดอ่ะเป็นเรื่องจริงเหรอ
ผู้หญิงคนนั้นนะครับผมโกรธเธอมากเลยนะครับเพราะชอบพูดจามั่วซั่ว จนทำให้คนอื่นน่ะเข้าใจผมผิด ผมไม่รู้จักเขาเลยนะครับ เขาเป็นใครผมยังไม่เคยเจอด้วยซ้ำ
ดา นี่ก็สักพักแล้วนะ แฟนแกอะถึงไหนละ เดี๋ยวเธออะต้องสั่งอาหารแล้วนะ
สงสัยน่าจะยุ่งอยู่อ่ะ งั้นเดี๋ยวฉันขอโทรหาอีกรอบแล้วกันนะ
อืมรีบแล้วกัน
เบอร์แปลกนะครับสงสัยเขาจะโทรมาผิดไม่ต้องสนใจนะครับ
งั้นเรามาแลกไลน์กันหน่อยไหมคะ
ได้สิครับ นี่ครับ นี่ครับ ผู้หญิงคนนี้ไงครับที่ผมเคยเล่าให้ฟัง ตั้งแต่ผมได้รับตำแหน่งใหม่เนี่ยเขาก็โทรมาเซาซีไม่หยุดไม่หย่อน น่ารำคาญจริงนะครับ ผู้หญิงแบบนั้นน่ะผมไม่กล้าคบหรอกครับ ดูเหมือนจะเป็นบ้า ผมจบตั้งปริญญาตรีส่วนผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นแค่แม่ค้าขายปลาในตลาด ใครเขาจะกล้าคบครับ ผู้จัดการครับ ไม่มีใครดีเทียบเท่าน้องของผู้จัดการได้แล้วนะครับ ตั้งแต่เราสองคนรู้จักกันมา ชีวิตของผมก็ดีขึ้น ไม่ว่าเรื่องอะไรผมพร้อมจะช่วยเหลือพี่พงษ์นะครับ
ดีมาก ฉันหวังว่านายอ่ะคงไม่ทำให้ฉันผิดหวังหรอกนะ
พร้อม
นี่เธอมาห้องนี้ได้ไงเนี่ยฮะ
พร้อมคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะคะ แล้วเขารู้จักชื่อคุณได้ยังไงอะ
ก็แค่ผู้หญิงข้างทางนะครับ อย่าไปสนใจเลยนะครับ ออกไปเลย
ใครก็ตามที่มาทำร้ายคุณดา ฉันจะทำให้มันรับผิดชอบอย่างสาสม สักวันแกจะเสียใจที่ทำร้ายผู้หญิงดีๆคนนี้ไป คุณพงษ์ครับ ช่วยจัดการเรื่องนี้ให้ผมด้วย
ครับ
เชิญครับ
พร้อม คงไม่ต้องพูดนะว่ามันหมายความว่ายังไง
วิครับฟังผมก่อนนะ มันไม่ใช่เรื่องจริง
หน้าขยะแขยงไอ้แมงดาเอ้ย